คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี และเมากัญชาควรได้รับคำแนะนำ
กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้กลับมาเจอกับพี่ม้าเหมือนเดิมนะเพื่อนนะ อยู่กันในช่อง TEX ZED นะครับ รอบนี้จัดมา 15,000 นะเพื่อนรอบแรกครับ ไป750ของชอบ โลมา โอ้ยโลไม่ลงให้ ไปดิ ไปดิครับ เทอร์โบ750ต้อง auto ทิ้งไว้ก่อนไป เต็มเครื่องไปดิ เฮ้ย ดาบเต็มเครื่องมาแล้ว คิดว่าไม่มา โอ้ถ้าไม่มาหลับ ออโต้ไปอีกทิ้ง กดเองไม่ค่อยแตกว่ะ ไหลหน่อย เออ ให้มันได้แบบนี้ มันไม่จ่ายนะ โอ้โห เกลือว่ะ โอ้โห ไปกดช่องกุ๊กกุ๊กมานั้นเพื่อน แม่งก็แตกอยู่นะ พอมาช่องนี้ มันยังไงกันวะเนี่ย แต่ลง300กันดิ เออ เรียกลายก่อน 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 โอ้ยไป โอ้ยแล้วด่าไปลงแบบนั้น โอ้โห โอ้ย เอาโบนัสมาว่ะ <laughs> มาช่วยชีวิตว่ะ สายไป เออหูย จะกดตรงกลางอยู่แล้วนะเพื่อนๆแม่งขวาไปทีนี้ขวาไป โอ้แต่มันสวนเลยว่ะ ขวาไป ซ้ายไป อืม ได้ดาบเดียวอ่ะโอ้ย ไป มีกำไรนิดหน่อยครับ ดีกว่าขาดทุนนะเพื่อนๆมันตึงจังวะ หวายเพียบ โบนัสซ้ำสองหน่อยดิ โอ้โหโลแม่งช่องเดียวเพื่อนๆ โอ้โหโลมาเกมพลิกเลยอ่ะ โอ้โห คดีพลิกแบบนี้คดีพลิก โลลงนี่สวยสวยเลยอ่ะ จบเร็วแน่ๆรอบนี้โอ้โห ยังอยู่ว่ะ ยังจบไม่ได้ครับ ขอเหอะ ให้พี่ม้าได้เฉิดฉายเถอะ โอ้โหเรียบร้อยแบบนี้เรียบร้อย เอ้ยยังอยู่ <laughs> เฮ้ย ยังอยู่ อืม เหนียว เหนียวใช้ได้ โอ้ดูลายมันจะจ่ายก็ไม่จ่ายนะ หงุดหงิดว่ะ โอ้ย โอ้โห เฮ้ย มันมาได้ไงวะ เท่าทุนโอ้เกือบหลับอีกแล้วแม่งเอ้ย มาถูกเวลา ถือว่ามาถูกเวลา โอ้ลายสวยจัดเลย โอ้โหรอบนี้แม่ง ตึงตึง750ใหม่ เท่าทุนอย่างเดียวเลย กำไร1เท่าตัว โอ้เสียดายว่ะวายแม่ง ลงไม่ถูกที่ มายากจังวะ ถ้าเป็นโล่สวยเลยนะ กดไปกดมาเท่าทุนอีกแล้วครับผม เออฟรีสวย ของฟรีมาแล้วครับ โอ้ย ตอนเที่ยงนี่มันตึงดีจริงๆ โอ้โห เฮ้ยรอบนี้มันตึงดีจริงๆกำไรมาแล้วว่ะ เดี๋ยวพี่ม้าขออีกสัก10ทีสุดท้ายนะเพื่อน สุดท้ายและท้ายสุดมา โอ้โห โบนัส2รอบ <laughs> ขอฟันหน่อยเถอะรอบนี้รอบที่แล้วไม่ได้ฟันนะ เออ2ดาบ กูว่าไม่ได้ฟันและแบบนี้ เออ เฮ้ย2ดาบ2รอบ แม่งไม่ได้ฟัน ไปย้ำไปเลยทีเดียว เออ นั่นแหละ แม่งเหมือนเดิม เพื่อนๆ เหนื่อยใจจริงๆ สวยดิ <laughs> กำไร1เท่า เกินด้วย ให้เขาต่อยนิดนึงแล้วกันนะเพื่อน พลังมันว่ะ กำไร1เท่าเราได้แล้ว โอ้ยนักรบ โอ้ไม่มาให้เลยอ่ะ เอ้ย ฟรีหน่อย โอ้ไม่ฟรีเลิกแล้วกันนะเพื่อนๆรอบแรกนะครับ บวกมาเท่า มา1เท่านะเพื่อน บวกเท่าไหร่ ทุนพัน ทุน15,000บวก32,000กำไร17,000นะครับ รอบแรกหวานเจี๊ยบนะเพื่อน ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามพี่ม้าไว้ด้วยนะครับผม จะ400 subscribe แล้วนะครับผมฝากด้วยนะครับ แล้วมาเจอรอบเย็นรอบนี้พี่ม้าไปก่อนสวัสดีครับ